เสียงดนตรีในงานแต่งงานดังคลอเบาๆห้องจัดเลี้ยงหรูหราถูกประดับด้วยดอกไม้สีขาวนวล แขกเหรื่อแต่งกายสวยงามทุกคนต่างรอคอยช่วงเวลาสำคัญที่เจ้าบ่าวจะเดินเข้ามาจูงมือเจ้าสาวขึ้นเวที ลลินเจ้าสาวในชุดแต่งงานสีขาวสะอาดตา ยืนอยู่กลางห้องด้วยหัวใจที่ทั้งตื่นเต้นและกังวล เธอพยายามมองหาเจ้าบ่าวของเธอ ปกรณ์ แต่เวลาผ่านไปนานแล้ว เขากลับยังไม่ปรากฏตัว เจ้าบ่าวไปไหนทำไมยังไม่มาอีก เสียงแขกเริ่มซุบซิบเบาๆ ลลินพยายามยิ้มทั้งที่ในใจเริ่มสั่นไหว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีการรับสาย ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ข้อความสั้นๆจากปกรณ์ปรากฏบนหน้าจอ ขอโทษนะลลินฉันมีเรื่องต้องจัดการด่วนเดี๋ยวจะกลับมา หัวใจของลลินหล่นวูบแต่เธอยังเลือกเชื่อใจเพราะตลอด3 ปีที่คบกันปกรณ์ไม่เคยทำให้เธอสงสัย อย่างน้อย เธอก็คิดเช่นนั้น เวลาผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงประตูห้องจัดเลี้ยงเปิดออกทุกคนหันไปมองพร้อมกัน แต่คนที่เดินเข้ามาไม่ใช่ปกรณ์ หญิงสาวร่างบางในชุดเดรสเรียบหรูเดินเข้ามา เธอจับแขนปกรณ์ไว้แน่นและที่สำคัญ บนมือของทั้งสองมีแหวนจดทะเบียนสมรสแบบเดียวกัน เสียงฮือฮาดังลั่น นั่นใคร หรือว่านั่นจะเป็นเมียน้อย ลลินยืนตัวแข็งร่างกายชาไปทั้งตัว ปกรณ์เดินตรงเข้ามาหาเธอสีหน้าไม่หลบสายตา ลลินฟังฉันก่อนนะเรื่องมันซับซ้อน หญิงคนนั้นยิ้มเยาะเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ไม่ต้องอธิบายหรอกครับเพราะวันนี้ ฉันกับปกรณ์เพิ่งไป จดทะเบียนสมรสกันมา คำว่าจดทะเบียนสมรสเหมือนมีดที่แทงเข้ากลางหัวใจของลลิน งั้นงานแต่งวันนี้ล่ะ ลลินถามเสียงสั่น ปกรณ์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆ ฉันขอโทษ ฉันรักเธอแต่ฉันเลือกไม่ได้ เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากหญิงคนนั้น แต่ทะเบียนสมรสเลือกแล้วนะคะ แขกทั้งงานตกตะลึงบางคนลุกขึ้นยืนบางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป แม่ของปกรณ์รีบเดินเข้ามา ลลินใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน ลลินหัวเราะเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ต้องคุยแล้วค่ะป้าไม่ต้องห่วงหนูไม่อยากแย่งสามีของใคร เธอถอดแหวนมั่นออกวางไว้บนโต๊ะกลางงาน ขอให้มีความสุขนะคะ ในขณะที่ทุกคนคิดว่าลลินคงจะร้องไห้ วิ่งหนีออกไปอย่างน่าเวทนา เธอกลับยืนหลังตรงหันหลังให้เวทีและเดินออกจากห้องจัดเลี้ยงอย่างสง่างาม ตรงหน้าประตูมีชายคนหนึ่งยืนรออยู่ เขาคือธีระดล CEO หนุ่มของบริษัทระดับประเทศผู้ที่เป็นแขกพิเศษในงานนี้ คุณโอเคไหมครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงสุขุม ลลินยิ้มทั้งน้ำตา ไม่ค่ะแต่ฉันไม่อยากยืนร้องไห้ให้ใครดูอีกแล้ว ธีระดลพยักหน้าก่อนยื่นแขนมาให้ ถ้าอย่างนั้น ผมขอพาคุณออกไปจากที่นี่ได้ไหม ละลินลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะจับแขนเขาไว้ ทั้งสองเดินออกไปพร้อมกัน เสียงฮือฮาดังลั่นทั้งงาน เธอเดินไปกับ CEO นั่นจริงๆเหรอ นี่มันพล็อตละครหรือเปล่า ข่าวงานแต่งล่มแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลในชั่วข้ามคืน คลิปเจ้าสาวเดินออกไปกับ CEO กลายเป็นไวรัล หลายคนสงสารละลิน หลายคนสมน้ำหน้าปกรณ์แต่ไม่มีใครรู้ว่าการเดินออกไปในวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ1 เดือนต่อมาละลินเริ่มทำงานใหม่ในตำแหน่งที่ปรึกษาโครงการของบริษัทธีรดล ฉันไม่รับคุณเข้ามาเพราะสงสาร ธีรดลพูดตรงไปตรงมา แต่เพราะความสามารถของคุณ ละลินยิ้มอย่างมั่นใจ ขอบคุณค่ะฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เธอทุ่มเททำงานอย่างหนักจากหญิงสาวที่เคยทุ่มชีวิตให้ความรัก กลายเป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง วันหนึ่งปกรณ์ปรากฏตัวที่บริษัท เขาดูโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด ละลินฉันอยากคุยกับเธอ ละลินมองเขาด้วยสายตานิ่งเฉย เราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วค่ะ ปกรณ์กำหมัดแน่น ฉันเลือกผิดฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนเดียวที่ฉันรัก ละลินหัวเราะเบาๆ วันที่คุณไปจดทะเบียนกับผู้หญิงอีกคน คุณเลือกไปแล้วค่ะ เธอหันหลังเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาอีก ในขณะเดียวกันธีระดลยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ไม่ไกล คุณไม่เป็นไรนะ เขาถาม ละลินพยักหน้า ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความรักที่ดีไม่ควรทำให้เราต้องอับอายหรือร้องขอ ธีระดลมองเธอด้วยแววตาจริงจัง ถ้าวันหนึ่งคุณพร้อมเริ่มต้นใหม่ ผมอยากเป็นคนที่ยืนข้างคุณ ไม่ใช่คนที่ทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ละลินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มอย่างอบอุ่น คราวนี้ขอให้เป็นเรื่องที่เริ่มจากความเคารพนะคะ ค่ำวันนั้นแสงไฟจากตึกสูงสะท้อนดวงตาของละลิน เธอรู้แล้วว่าการสูญเสียในวันแต่งงาน ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของผู้หญิงที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น และการเดินจากไปในวันนั้น ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือ